เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รสสุคนธ์แสงมณี อธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย ร่วมลงนามความร่วมมือ MOU ต่ออายุ ระหว่างมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ กับ University เทคโนโลยี ปริโตรนัส ประเทศมาเลเซีย ณ โรงแรมพูแมน กรุงเทพมหานคร โดยมีวัตถุประสงค์ในการต่ออายุการทำ MOU เพื่อร่วมกันผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนบุคลากรทางการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนการสอน ด้านการวิจัย อีกทั้งยังเป็นการได้เรียนรู้เข้าใจในสังคม และวัฒนธรรมระหว่างประเทศอีกด้วย